โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวครั้งนี้เรามาดูกันในแลกเชลที่มันเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากจะเอามาให้ผมเปิดก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับโอเคลิงก์อยู่ใต้คลิปนะโอเคก็นี่เลยฮะเราก็มีเงิน30M ใช่ไหม 30M แล้วก็พวกคูปองส่วนลดแล้วก็แคปซูลนะครับผม การ์ดที่เรามีก็2ใบครับผมจะมี LP เบส100บวก2ถึงบวก5แล้วก็อันนี้นะครับผมซึ่งผมเข้าไปเห็นหลายๆคนบอกว่าจะเอาตัวใหม่ตัวใหม่ซึ่งมัน ผมคิดว่าตัวใหม่ไอ้ตำนานตัวใหม่ไม่น่าจะอยู่ในปีแพ็คนี้นะครับผมเพราะว่า ไอ้ตัวใหม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมสัญลักษณ์หน้าไอคอนมันจะเป็นเหลืองๆใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดู top 100กัน มา top 100ไป บูหู โหครั้งนี้เปิดแพ็คแลกเชลหรือว่าอะไรแบบที่เป็น LP บวก2หรือบวก5รู้สึกดวงดีเหลือเกินผมก็จะได้ดวงดีแล้วก็ได้ตำนานกับเขาบ้างนะครับผม นับ3 2 1กดครับ ตำนานหูย World Best ก็ยังดีว่ะ ดีเลยแหละ โอ้โหได้รวมๆแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณ300กว่า M เลยนะครับผมอันนี้ก็คาริยาสอีกโอ้โห โอเค ก็คุ้มๆกันไปครับรอบนี้โอ้โหโอเคบายฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วกันโอเคครับผมบายครับ